นี้จบแล้วนะครับ แก้ น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกอะน้ำมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแก้อาการของน้ำมันให้มันใช้ได้ บวกกับแก๊สให้มันนิ่งให้มันสับน้ำมันกับแก๊สให้มันดีนะครับคันนี้รายการที่ซ่อมนะครับ รายการที่ซ่อมอะไรจุกจิกนะครับ ดูอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ย เห็นไม่มีอะไรนะครับ เห็นไม่มีอะไรนะครับ มันจะเยอะค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะต้อง20,000 20,000หมื่นกว่าบาทนะครับ ต้องมีนะครับของคันนี้นะครับ เท่าที่ผมคิดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เวลาลูกค้า อยากเก็บรถเก่ารถอายุเยอะนะครับ รถเก่ารถอายุเยอะ หรือคันนี้ที่ผมทำให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนแก้งานจากที่อื่นมาแล้วทำไม่จบนะครับ แล้วทำไม่จบนะครับ คันนี้หลักๆเลยเอาง่ายๆเลยคันนี้แก้งานจากที่อื่นมาแล้วทำไม่จบ เปิดฝาสูบมาแล้วนะครับ เปิดฝาสูบมาแล้วอาการสะดุดไม่หายไม่จบมันก็แย่กว่าเดิมนะครับ คันนี้ลูกค้าจะใช้น้ำมันหรือจะสตาร์ทแก๊สหรือสตาร์ทน้ำมันมันจะสตาร์ทลำบากเนี่ยคันนี้จบแล้วนะครับผม คันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูกันที่ผมทำนะครับ ก็จะมีปะเก็นฝาสูบนะครับ ปะเก็นฝาสูบเนี่ยคุณดูนะครับ ปะเก็นมันแลบนะครับ ปะเก็นมันแลบ มันแลบเพราะอะไรนะครับหนึ่งนะครับปะเก็นฝาสูบเนี่ยเขาไม่ได้มาตรฐานนะครับสองแล้วก็อัดปอนด์ไม่ถึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ผมขยายรูให้เป็นมันเป็น 10 มิลนะครับ10 รูเลยนะ ค่าใช้จ่ายมันเลยมีเพิ่ม แล้วก็เอา ฝาไปปาดแล้วก็เชื่อมผุนะครับ แล้วก็ไอ้น็อตเนี่ยเห็นไหมนี่น็อตเนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็น 10 มิลนะครับ ก็เลยค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็เห็นไหมเนี่ยน้ำที่มันเข้าที่มันแลบนะครับ อันนี้ผมตาบเกลียวนะครับผมก็ไปจ้างเขาอีกทีนึง มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับ ถ้าผมไม่เปลี่ยนน็อตไปนะครับ ถ้าอัดปอนไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นอาการเดียวกับของที่ลูกค้าทำมาครั้งแรกนะครับ เข้าใจนะครับ เวลาทำมาต้องทำให้มาตรฐานอาจจะแพงกว่าคนอื่น หรือลูกค้าอยากทำถูกไปทำที่อื่นแล้วไม่จบอะไรประมาณนี้นะครับของคันนี้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกท่อน้ำต่างๆเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยท่อน้ำท่อแก๊สเนี่ยเขาต่อมาผมก็พยายามเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับแล้ววาล์วน้ำเขาก็ถอดออกนะครับแล้วก็น้ำหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นผมจะใช้เป็น4ลิตรของใช้ยี่ห้อนี้จะดีนะครับน้ำหล่อเย็นแพงหน่อยนะครับเนี่ยวาล์วน้ำเขาก็ไม่ใส่มาเขาก็ใส่น้ำเปล่ามาก็ยังว่านะครับทำราคาถูกนะครับราคาถูกจะถามว่าให้ดีกับราคาแพงได้ไหมไม่ได้นะครับคนละเรื่องคนละงานนะครับงานคนละเกรดนะครับบอกได้เลยนะครับก็จะมีสายพานนะครับสายพานก็แตกนะครับสายพานนะครับแล้วก็มีชุดยางแทนเครื่องนะครับเวลาเปิดแอร์นี่สั่นสั่นมากเลยนะครับแล้วก็สะท้านมากนะครับยางนี่มันขาดหมดแล้วนี่ยางนี่ผมเปลี่ยนของใหม่เลยนะยกลูกมันเลยแพงนะครับอันเนี้ยลูกนึงประมาณพันนิดๆพันหน่อยๆนะครับก็ลองลงมาไอ้ลูกเล็กลูกน้อยก็ราคาหลักร้อยนะครับผมแล้วก็จานเบรกลูกค้า บอกให้เปลี่ยนแต่จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนเวลาเบรกแล้วจั๊กจี้เท้านะครับว่าจานมันคดด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อคู่หน้านะครับก็จะมีซีลกันฝุ่นลูกปืนล้อด้วยนะข้างในของอีคานะครับก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับนี่ไล่ระบบน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ต้องไล่ระบบน้ำมันอย่างนั้นรถคุณยังขับไม่ดีนะครับผมนี่ก็จะมีสายหัวเทียนนะครับ ปั๊มติ๊กตัวปรับจูนอากาศนะครับหัวฉีดก็รั่วนะครับของคันนี้คันนี้หัวฉีดก็รั่วนะคันนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับผมเท่าที่ผมไปลองขับลองอะไรนะครับคันนี้ต้องเอารถไปจูนแก๊สหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันมันนิ่งแล้วน้ำมันมันนิ่งแล้วตอนนี้จะสับเข้าแก๊สปุ๊บเหมือนจะมีรอบวูบไปหน่อยแล้วก็เด้งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปใช้งานถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบแก๊สค่อยมาจูนแก๊สใหม่นะครับเพราะเราทำเครื่องให้มันสมบูรณ์แล้วทำน้ำมันกับแก๊สให้มันสม่ำเสมอกันแล้วนะครับมันต้องมีอะไรที่ไม่ดีนะครับส่วนใหญ่ที่ผมไล่ให้ลูกค้านะจะน้ำมันจะดีแก๊สจะด้อยอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ตอนนั้นอะที่ลูกค้ามาหาผมอะ น้ำมันมันใช้ไม่ได้เลยวิ่งไม่ออกเลยนะครับเล่นแต่น้ำมันขับแต่แก๊สขับแต่แก๊สอย่างเดียวแก๊สผมขับดีนะช่างอย่างนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็เราตอนนี้เราก็ต้องมาเทียบแล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับอันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ทีเด็ดนะครับทีเด็ดอย่างที่ผมบอกนะครับปะเก็นฝาสูบแล้วก็ฝาสูบที่มันผุต้องเอาไปปาดหน้าเชื่อมนะครับแล้วก็เปลี่ยนน็อต10 ตัวขยายให้ใหญ่ขึ้นอัดปอนก็จะได้มาตรฐานนะครับแรงกดของน็อตจะกับฝาสูบจะแน่นจะหนึบนะครับเกี่ยวกับความร้อนจะไม่มีปัญหานะครับของคันนี้บอกได้เลยแล้วก็วาล์วน้ำนะครับ อย่างอื่นนะครับหัวฉีดที่มันรั่วผมก็ไล่ แล้วก็สายไฟผมก็ไล่เก็บให้หมดนะครับนี่ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับคันนี้เช็คให้ 100% เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม สตาร์ทเครื่องดู คันนี้วัดรอบไม่ขึ้นนะวัดรอบไม่ขึ้นความเร็วไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือสตาร์ทน้ำมัน นะครับสตาร์ทน้ำมันรอบนิ่งเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เป็นแก๊สนะ สตาร์ทน้ำมันรอบนิ่งเลยนะครับรถลูกค้าไปลองขับได้เลยนะครับนิ่งแล้วของคันนี้อันนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับอันนี้เท่าที่ผมไปลองขับนะทั้งแก๊สทั้งน้ำมันขับดีแล้วนะครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับทีแรกลูกค้าก็บอกว่าน้ำมันมันใช้ไม่ได้แต่แก๊สวิ่งลื่นนะครับวิ่งลื่นอยู่แต่น้ำมันนี่เอาใช้ไม่ได้เลยสตาร์ทตอนเช้านี่บุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บนะครับอันนี้สตาร์ทสบายเลยนะครับตอนช่วงตอนเช้าสตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับพวกกล่อง ECU ผมก็ซ่อมให้นะ อันนี้สตาร์ทน้ำมันอยู่นะครับผมไล่น้ำแล้วไม่มีฟองแน่นอนลองไปดูท้ายๆคลิป คลิปสั้นๆของผมดูนะ CK2 ของคันนี้แหละนะครับ อันนี้นิ่งเลยนะครับอันนี้ผมตั้งวาล์วอยู่2รอบนะรอบแรกก็ประกอบฝาให้มันวิ่ง run ไปก่อนแล้วก็กลับมาแล้วก็มาตั้งวาล์วอีกทีนึงนะครับผมของคันนี้นะครับสายพานด้านหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ2เส้นนะครับอันนี้สับมาเป็น น้ำมันนะครับน้ำมันนะครับอันนี้คือน้ำมันวัดรอบเขาไม่ขึ้นนะครับเนี่ยนิ่งมากเลยนะครับเมื่อกี้มันดังแต๊ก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 นั่นหัวฉีดแก๊สนะครับหัวฉีดแก๊สนะครับ อันนี้หัวฉีดแก๊สเอาไม่ทำงานก็เลยเงียบนะครับ หัวฉีดแก๊สไม่ทำงานนะครับปกตินะหัวฉีดแก๊สมันจะยกดังหน่อยนะครับแต๊ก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 อันนี้คือน้ำมันนะนิ่งมากนะครับผมจบแล้วนะครับ นะครับสายหัวเทียนก็เปื่อยนะครับก็ต้องเปลี่ยนให้หัวเทียนก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าเขาทำฝาสูบมาไม่ดีเอาง่ายๆนะครับจะทำราคาถูกหรือยกฝาขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนปะเก็นเข้าไปมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝามันผุหมดแล้วนะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับสนิมกัดกร่อนเยอะมากนะครับฝาตัวนี้เขาเติมแต่น้ำเปล่าด้วยคันนี้ ทำง่ายมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับถ้าทำยากๆทำเนียนๆทำจบๆเอารายละเอียดเก็บรายละเอียดดีๆว่างั้นนะครับรถจะคุณจะอยู่นานนะครับแล้วก็จะขับดีด้วยนะครับเรื่องรอบเดินเบาผมเช็คดูแล้วนะไม่มีปัญหานะครับเรื่องรอบเดินเบาของเขานะครับแค่วัดรอบไม่ขึ้นเฉยๆนะครับวัดรอบผมแก้ให้ได้หมดนะครับแต่เพียงลูกค้าอาจจะไม่มีเวลาด้วยนะครับอันนี้ก็คือจบแล้วนะครับผมแก้ที่กล่อง ECU ด้วยนะของคันนี้เปลี่ยน capacitor ด้วยอย่างนั้นเครื่องยนต์ไม่มีทางที่จะเดินเรียบได้ขนาดนี้นะครับ ดูกันเอานะครับอันนี้ใช้น้ำมันอยู่นะ น้ำมันนี่เดินเรียบกิ๊บเลย เรียบมากๆนะครับ อันนี้เสียทีวัดรอบไม่ขึ้นนะครับผมเสียทีคันนี้วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ดูปลายท่อนะครับเดินเรียบมากนะครับบอกได้เลยนะครับ ปลายท่อเดินเรียบมากอันนี้ใช้น้ำมันอยู่นะขณะเดินเบานะครับคันนี้เสียทีวัดรอบไม่ขึ้นนะครับก็ดูฟังเสียงเครื่องเอา นะครับอันนี้ขณะเดินเบา เสียงเครื่องนี่เดินเรียบมากนะครับของน้ำมันนะครับน้ำมันนะครับของ CK2 นะครับน้ำมันกับกล่อง ECU หัวฉีดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนกล่อง ECU หรือซ่อมพวกข่าวปลาไม่มีทางที่จะเดินเรียบได้นะครับผม อันนี้เดินเรียบมากนะครับอันนี้ขณะใช้น้ำมันนะ เสียงเครื่องนี่เรียบมากนะครับคันนี้เหลือแต่ฝาหน้ารั่วด้วยนะคันนี้ซึมด้วยฝาหน้า อันนี้ฝาหน้ารั่วด้วยนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เสียเวลาพอสมควรที่จะไล่คันนี้ให้มันสมบูรณ์ นะครับ ลองดูนะครับ หาทำที่ถูก ถูกเกินไปมันก็อาจจะได้อยู่ได้ไม่นานอาจจะจบได้ไม่นานนะครับถูกเกินไปก็อาจจะอยู่ไม่นานอย่างคันนี้นะครับ เนี่ยปะเก็นกับฝาสูบยังไม่ติดกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอัดปอนยังไงนะครับฝาเนี่ยจริงๆแล้วปะเก็นฝาสูบดีๆนะเวลาลอกออกมาปุ๊บอะเนื้อมันจะติดกับเหล็กเลยนะครับถ้าลอกออกมานะ อันนี้สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับนี่น้ำเนิ้มอะไรเข้าฝาทรงฝาสูบ นะครับแก้ไม่จบนะครับมาจบที่ผมอาจจะแพงเนี่ย จริงๆแล้วอะถ้ามาทำที่ผมอะ มันอาจจะไม่ได้ตาบเกลียวก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็น็อตพวกเนี้ยถ้าเรา เอาน็อตเก่าอัดเข้าไปอะน็อตยืดเก็บหมดนะครับยืดขาดด้วยนะครับน็อตฝาสูบเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอนะผมก็เลยเอาม้วนเดียวจบแพงหน่อยดีกว่านะครับเปลี่ยนน็อตนะครับ เปลี่ยนน็อตตาบให้มันรูใหญ่นะครับค่าใช้จ่ายมันก็เลย ขยับขึ้นมาอีกนะครับแพงกว่าคนอื่นเขาแน่นอนนะครับผมแต่งานผมจบกว่า ประมาณนี้นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าสเต็ป ถ้าราคา 20,000 กว่าบาทจะเก็บรายละเอียดอย่างเงี้ยช่างผมทำเครื่องใหม่ดีกว่าถ้าคุณคิดว่าอย่างนี้ คุณไม่ได้รายละเอียดแบบนี้นะที่เขาจะเก็บให้อะไม่ได้นะเครื่องก็คือส่วนเครื่องนะครับ พวกสายพงสายพานพวก นี่เขาไม่เปลี่ยนให้นะลูกปืนล้ออะไรพวกเนี้ยหัวชงหัวฉีดเนี่ย ซ่อมกงซ่อมกล่องเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนให้ นะครับบางทีไม่แน่หรอกเขาถอดวาล์วน้ำคุณทิ้งด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับคันนี้จบแล้ว พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้ว โอเคครับคลิปจะยาวหน่อยก็ประมาณนี้นะครับคันนี้เสียที่วัดรอบไม่ขึ้นนะครับก็เลยให้ดูวัดรอบไม่ได้ โอเคครับคันนี้ผมวิ่งลองขับจูนกงจูนแก๊สให้ด้วยนะครับผม อันนี้ สับ ให้มันเป็น แก๊สออโต้นะครับผม ให้มันเป็นแก๊สออโต้นะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็เด้งนะครับเป็นแก๊สออโต้นะครับใครอยากมาให้ผมดูแลนะครับถ้าอยากได้ราคาถูกถูกแล้วมันอยู่ไม่นานหรอกครับเชื่อผม ถูกแล้วอยู่ไม่นานอันนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ ถูกแล้วอยู่ไม่นานนะครับบอกได้เลยทำฝาสูบเนี่ยยิ่งรถเก่าฝาผุด้วยนะครับหนักเลยทีนี้ ฝาผุด้วยอัดปอนไม่ถึงด้วยเนี่ยเป็นแก๊สแล้วนะครับดังแล้ว โอเคครับ ดีแล้วถูก มันก็อยู่ที่เป็นบางคันนะครับ บางคันผมก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะ ไม่ต้องขยายน็อตนะครับ บางคันไม่ต้องขยายเพราะน็อตมันใหญ่อยู่แล้ว บางคันต้องขยายนะครับ ถ้าเป็น CK2 เนี่ยต้องขยายนะครับ CK2 นะ แต่รุ่นอื่นๆไม่ต้องทำนะครับผม โอเคครับ